แต่ก่อนคิดอย่างนั้นอยู่ แต่ตอนเนี้ย เอ อา เข้าประตูน้ำ เอ อา เข้าฟิวเจอร์ เอ อา เข้ายูเนียนมอลล์ เอ อา เข้าสนามบินดอนเมืองคุณ แล้วมันบิน ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ผมบินไปสนามบินเนี่ย ผมใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีถึงสนามบินเลยปึ๊บปั๊บถึงเลย แต่ถ้าเกิดนอกเมืองล่ะคุณ คุณกว่าคุณจะเฮคุณจะแหวกรถเข้ามาได้นะ มันง่ายตรงที่ว่ามาหาลูกอ่าลงเครื่องบินปุ๊บเข้าบ้านปั๊บลูกอยู่นี่ ลูกอยู่ใกล้มากบ้านลูกกับบ้านผมห่างกันประมาณไม่ถึงสิบสองโล อืมสิบโลนิดๆมั้งไม่ไกลเลยออกปุ๊บมานี่ด้วยด้วย แต่วันนั้นอ่ะวันที่วันวันที่วันที่ตัดสินใจจองน่ะไม่ได้ไม่ได้คิดเลยนะคิดว่าเออชอบก็จองเลย มันหลังมันงูเฮงมันได้ห่วงห่วงจุยมันได้ เปิดบ้านเราเป็นเซเว่นเปิดบ้านเราเป็นโอ้ยเลือดลูกเขามากกับมีหมองแลนหมองยางปิงย่างทำคอนเทนต์แลนตีร่างกาสนามยาเดินจอดรถตู้ ผมมองผมมองแค่ว่าวิรถตู้ทีมงานเรามาเว้ยรถแดนเซอร์นักร้องรถนักดนตรีมาจอดปึ๊กสี่คันอุ้ยเต็มพอดีว่ะ ข้างหน้านอนนอนนอนเรียงกันชั่วคราวหนึ่งคืนนี้ หลังบ้านต่อเติมไปอีกนอนนอนนอนหนึ่งคืนนี้ มองตรงนี้คือคุ้มค่าแล้ว ถ้ากลับการกลับบ้านโครงการดีๆ แล้วแบบเลือดหรูๆเข้าไปปุ๊บรถจอดบังหน้าบ้านเขาเขาร้องเรียนนิติตายหา อืมสิมาตากผ่านหางเครือได้ซื้อโซ่เขากับว่าใดแต่บ้านเนี้ยคือมันเป็น private อยู่ยกขึ้นกำแพงแล้วข้างหน้ามันก็สูงมันก็มิดชิดอยู่ตากผ้าเข้าไปเลย ชุดหางเครื่อง <laughs> ชุดหางเครื่องตากได้รถแดนเซอร์นักร้องจอดได้ อันนี้คือซื้อ บวกทำเลมันมีแต่ได้กับได้ ไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องแบบว่าเออเลิศหรูดิพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วแต่วันนี้เขาแบบเมืองพานกลางเขาก็ต้องมีไปแน่แต่มันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจนะพอผมซื้อบ้านราคาขนาดนี้ที่กรุงเทพผมก็ต้องหางานที่กรุงเทพให้มันสมน้ำสมเนื้อกับผมเหมือนกัน เออ ผมก็ต้องมีอะไรที่กรุงเทพที่ผมได้กลับคืนมาเยอะหาแนวคิดมานี่สมมติว่าซื้อบ้านราคาสามสิบบาท เงินเราแหว่งแล้วเราจะต้องไปหาเงินที่มันเกี่ยวข้องอะไรมาแทนบ้านหลังนี้ให้ได้ เออ เงินแบ่งไปแล้วสามสิบบาทนี่ โอเค กรุงเทพมหานครต้องหาต้องเป็นเมืองที่หาเงินให้ฉันได้ตึ๊ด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 เออเราก็จะมีแนวคิดของเราเองว่าอ๋อเราอุตส่าห์ซื้อบ้านที่นี่ทำไมเราถึงไม่ทำให้มีรายได้ตรงนี้ได้บ้างเขาก็จะสมองเขาก็จะภาพไปเอง เออ ผมก็คิดแค่นี้ แต่ตอนแรกคิดอยู่อุ้ยตายเราแสดงเงินว่าไปสบายกรุงเทพว่าสูบ้านเขาอยู่ขอนแก่นธุรกิจเขาอยู่ขอนแก่นบททุกอย่างฟินขับไปอยู่ขอนแก่นวงดนตรีก็อยู่ขอนแก่นอืออันนี้อยู่ขอนแก่นเหมือนระบบทีมงานอย่างญี่ปุ่นเบิดแต่ ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ที่นั่นเราอยู่แค่ขอนแก่นนั่นแหละ แต่ปัจจัยหลักเราอยู่ขอนแก่นนะรังสิตเสียน้ำท่วมบ่อย พี่ถ้าเกิดน้ำบ้านผมท่วมก็คือ ท่วมหมดทุกหลังก็ไม่เป็นไรก็มีเพื่อนท่วมอยู่ มันเพิ่งท่วมปีเดียวนั่นแหละปีห้าเจ็ดนั่น
อาสี่
ห้าสี่นะเออห้าสี่ที่ปทุมท่วมหมดครั้งเดียว ชงกี้บัดดี ปีครั้งเดียวครั้งนั้นแหละ รังสิตนะแล้วหลังมาหลังจากนั้นมาคือน้ำขังถนนเฉยๆน้ำแค่ขังถนนเฉยๆนะไม่ท่วมแบบท่วมบ้านไม่มีแล้วนะแต่ตอนที่ปทุมท่วมอ่ะนนทบุรีก็ท่วมท่วมหมดเลยกรุงเทพท่วมหมดเลย
แต่
พุ่นฮอตชั้นสองพุ่นอ่ะ
แต่อยู่ตอนบ้านเช่าก็ไม่เห็นเป็นไรนะ
ไม่
ไหม
หมายถึง
อยู่แถวแถวนั้นก็บ่ได้เห็นอยู่มาที่เช่ามาปีปี
บอก เช็คแล้วเช็คแล้วตอนนั้นคุยกับแม่บ้านบอกว่าท่วมครั้งเดียวตอนปีห้าสี่
ท่วมครั้งเดียวคือลืม ลืม ปิดตู้เย็น
ท่วมคือปีห้าสี่คือท่วมหมดทั้งปทุมธานีหลังมาไม่ท่วมอีกแล้ว
เปียกมืด
ถ้าท่วมบ่อยขนาดนั้นอ่ะคุณโอ้ยทำไมล่ะคุณห้างระดับหมื่นล้านอยู่นี่ฟิวเจอร์พาร์คมันก็อยู่หนีอยู่เพื่อนก็จะถ่วมไปมูเขาอยู่ตัวอะไรกันไร เขาแค่จิ๋วจิ๋ว
บริษัทระดับประเทศอยู่บริษัทบ้าน
อืม เขาเขาเฮ็ดแล้วเขาเขาเฮ็ดอันนั้นแล้วเขาเฮ็ดระบบใหม่แล้ว ขันท่วมทุกอย่างฟิวเจอร์พาร์คเขาก็ล้างเขาก็ลองเรียกเท่านั้นตัวเขาแห้ง แสนล้านหมื่นล้านอยู่เฮียงเขาเขาแค่เป็นพุ่นอยู่ข้างกลางเพื่อน <laughs> แต่ว่าล้างบ้านข่อยเป็นข้องเลย <laughs> ถ้าน้ำมากคือมากกันแล้วล่ะมะ อืม
หัวพังเนาะหัวพังลงไหน
หัวผ้าเราหันกับสร้างวะ ก็ได้คอนเทนต์อยู่ดอกท้ายคลิปสามเดือนกันเงินเครื่องหลัง ถ่วมมาเลย <laughs> คิดบ่อยก่อนไม่ดอกระแวงอะไรกันระบบมีความสุข
ได้ของ
<laughs> ไม่คำสิง เออนั่นกับว่าแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยอ่าพอดีว่าวันนี้ไปไปเจอไอ้เหมือนหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าชุดเซลล์นั่นแหละเพื่อนว่าเห็นคลิปนั่นตั้งแต่ผมนั่นมาอยู่เทแรกแล้วเบคำสิงว่ารับผมอยู่หน้าบ้านอ่ะเพื่อนก็คุยกับกับลูกน้องเพื่อนว่าอุ้ยบ้านเรานี่นะอันนั้นอันนี้นะแล้วเราก็มาซื้อกับเพื่อนคือเก่า อืม รอแป๊บนึงอ่ะใครอยากได้ยาดมฟินแหงรอแป๊บหนึ่งนะครับยาดมฟินแหงรอแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ไหมเหรอ ยาดมฟินแหงรอแป๊บหนึ่ง
ห้องน้ำมีบ่ ห้องน้ำมีคนบ่
ยาดมฟินแหงรอสักครู่นะครับใครอยากได้ยาดมคอมเมนต์ว่าอยากได้ยาดมอันนี้ยาดมสมุนไพรตาฟินแหงดมแล้วฟินกลิ่นวัยรุ่นวัยรุ่นต้องมียาดมของพี่อันฟินแลนด์นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาว คือตัวเนี้ย เป็นกระแสมากตั้งแต่ผมไปเกาหลีกลับมาทำคลิป อ่าเจ้าหญิงที่ที่ใส่ชุดฮันบกแล้วไปพระราชวังอะไรนะ
เคียงบกคุง
เคียงบกคุงแล้วไปถ่ายคลิปฟินแหง ตั้งแต่นั้นมายาดมเราอ่ะขายดีมากผมมีหมื่นหมดหมื่น แล้ว วันนี้มาที่ไปถ่ายรายการคุยแชบโชว์พี่ๆในนั้นก็อุ้ยยาดมอันนี้หอมนะนี่เซลเราเพราะยาดมเรายาดมเรามีคนรู้จักเยอะนะครับผมเป็นยาดมที่มาจากคอนเทนต์ประชดประชันคอนเทนต์ที่ดราม่าอันนี้นู่นว่าดมแล้วอะไรเกี่ยวอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนจะคิดแต่ว่า